6 ราศีต่อไปนี้นะครับดวงชะตากำลังจะมีโชคลาภก้อนใหญ่นะครับมีโอกาสได้จับเงินก้อนโตเลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในวิดีโอนี้เราจะมาดูดวงโชคชะตากันนะครับคนที่เกิดใน 6 ราศีต่อไปนี้นะครับดวงชะตาเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภมีเงินทองไหลเข้ามาในชีวิตนะครับก็จะมีเยอะมีน้อยหรือได้ยังไงเนี่ยมาจากทางไหนเนี่ยก็เดี๋ยวมาติดตามไปพร้อมๆกันก่อนอื่นเรื่องโชคลาภเนี่ยผมต้องบอกก่อนนิดนึงนะครับว่ามันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาบารมีของแต่ละคนนะบางทีเนี่ยเราเกิดวันเดือนปีเดียวกันเนี่ยแต่ดวงชะตาก็ไม่เหมือนกันนะครับบางทีเกิดราศีเดียวกันเนี่ยบางคนได้มากบางคนได้น้อยบางคนไม่ได้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งอยู่ที่โชคลาภวาสนาบารมีของแต่ละคนที่เคยสร้างมาในอดีตนะครับ เขาเรียกว่า โชคดีเนี่ยเพราะเราเคยได้สร้างสมความดีได้เคยช่วยเหลือผู้อื่นได้เคยทำทานมาแล้วนั่นเองนะครับแต่จริงๆเนี่ยเราก็ควรช่วยเหลือกันถ้าไม่เขาเรียกว่าไม่ติดขัดอะไรนะครับโอเคก็แต่ละราศีเนี่ยคนที่เกิดใน6ราศีนี้มีราศีไหนมีวิธี เสี่ยงโชคนำโชคยังไงเดี๋ยวมาดูกันเริ่มจากราศีแรกครับคือคนเกิดราศีกุมนะครับคนที่เกิดในราศีกุมเนี่ยดวงชะตาเนี่ยมีโอกาสที่จะ มีโชคลาภจากพระนะครับมีโชคลาภจากการไปทำบุญการไปเข้าวัดการฟังธรรมการใส่บาตรนะครับมีโอกาสที่จะมีโชคลาภจากตรงนี้ได้นะครับสำหรับใครที่เกิดในราศีกุมนะครับแนะนำว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยให้คุณลองทำบุญถวายสังฆทานดูนะครับ หรือไปทำบุญอะไรก็แล้วแต่ที่คุณสะดวกมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภได้แล้วก็ขอพรนะครับเน้น เกี่ยวกับวัดนะครับจะค่อนข้างดีพอสมควรนั่นเองสำหรับคนที่เกิดราศีกุมราศีที่2ครับคือคนที่เกิดราศีมีนนะครับคนที่เกิดในราศีมีนเนี่ยดวงชะตามีเกณฑ์มีโชคลาภจากงานที่คุณทำอยู่นะครับ หรืออาจจะมาจาก ที่ดิน หรือบ้านเลขที่ที่อยู่อาศัยก็ได้นะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีมีนนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งเนี่ยก็จะมาจากการอธิษฐานการไหว้พระการขอพรอะไรพวกนี้นะครับคนเกิดราศีมีนก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภจากตรงจุดนี้มาอีกจุดหนึ่งได้นะครับก็ถือว่าคนเกิดราศีมีนเนี่ยเรื่องดวงชะตาเรื่องโชคลาภก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็อย่าปล่อยผ่านก็แล้วกันนะครับ ราศีที่ 3 คือคนที่เกิดราศีเมษนะครับ คนที่เกิดในราศีเมษ นะครับ ให้คุณเนี่ยอธิษฐานขอพรนะครับ ขอพรจากองค์เทพที่คุณนับถือหรือจะเป็นองค์พระราหูก็ได้นะครับ แล้วคุณจะมีโชคมีลาภมีเงินมีทองนะครับ มีโอกาสที่จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ อีกทางหนึ่งก็คือโชคลาภเนี่ยมีโอกาสที่จะมาจากเพื่อนสังคม หรือคนในสังคมที่คุณคุยอยู่ก็ได้นะครับ มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภจากตรงจุดนี้นะสำหรับใครที่เกิดในราศีเมษ ราศีที่4นะครับคือคนเกิดราศีมิถุนนะครับ คนที่เกิดในราศีมิถุนเนี่ย ดวงชะตามีโอกาสที่จะ มีโชคมีลาภมาจากหนึ่งเลยก็คือการเดินทางนะครับ การเดินทางไปในที่ต่างๆ การแสวงโชคต่างๆนะครับ2ก็อาจจะเป็นเลขยวดยานพาหนะของคุณนะครับเลขของยวดยานพาหนะคุณเนี่ยอาจจะนำโชคลาภมาให้กับผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนะครับ อันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะพอใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับใครที่เกิดในราศี มิถุนนะครับ ราศีที่5ครับคือคนที่เกิดราศีสิงห์นะครับ คนที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยโชคลาภมีโอกาสที่มาจากคำพูดของคุณมาจากการสื่อสารของคุณมาหรือมาจากเลขเอกสารต่างๆ ที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเอะใจมันสะกิดในใจอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะ นำโชคลาภมาให้กับตัวคุณได้นะครับสำหรับผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ แล้วก็ราศีที่6นะครับคือคนที่เกิดราศีพิจิก คนเกิดราศีพิจิกเนี่ยโชคลาภมีโอกาสที่จะมาจาก การงานของคุณนะครับ อาจจะเป็นเพื่อนในที่ทำงานก็ได้ อาจจะเป็น เรื่องของเกี่ยวกับที่ทำงานของคุณนะครับ หรืออาจจะได้มาจากเพื่อนที่อยู่ไกลๆ คนรู้จักที่อยู่ไกลๆ การติดต่อสื่อสารที่อยู่ไกลๆ หรือบางทีเนี่ยก็อาจมาจากกลุ่มที่คุณติดตามอยู่อะไรแบบนี้นะครับสำหรับผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนะครับ ก็คนที่เกิดใน6ราศีนี้ดวงชะตาเนี่ยเรียกได้ว่าช่วงนี้นะครับ โดดเด่นเรื่องของโชคลาภพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าโดดเด่นกว่าคนเกิดราศีอื่นๆนะ แต่ว่าสุดท้ายนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า ทุกอย่างอยู่ที่การทำบุญวาสนาบารมีที่เราสร้างมานะ บางคนถ้าสร้างบุญวาสนาบารมีมาเยอะเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ใน6ราศีนี้ แต่ถ้ามันถึงคราวรับผลบุญแล้วอ่ะ ก็มีโอกาสที่จะได้ นะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าคนที่อยู่ใน6ราศีนี้ไม่ได้สร้างบุญสร้างวาสนาสร้างบารมีทำความดีอะไรมาเลยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะไม่ได้เหมือนกันนะครับ การที่เราจะมีโชคลาภได้เนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเราต้องเคยเป็นผู้ทำบุญทำความดีช่วยเหลือผู้อื่นอะไรพวกนี้มาก่อนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ สิ่งที่ควรทำเนี่ยคือการทำความดีนะครับ ก็ถ้าไม่รู้จะทำกับใครก็คนในครอบครัวก่อนนะครับ ให้เราสตาร์ทจากคนที่อยู่รอบตัว คนที่อยู่ ในวงสังคมของเราก่อนแค่นั้นเอง นะครับ ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากจนเกินไป แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับสำหรับวันหวยออกหรือวันเสี่ยงโชคนะครับ ก็คือ ก่อนออกเนี่ยเราพยายามอย่าเพิ่งพูดไม่ดีหรือทำไม่ดีนะครับ ใครทำไม่ดีกับเราเนี่ยเก็บไว้ในใจก่อน ให้มันพ้นช่วงเวลาออกไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ทีหลังนะครับ ตอนเช้าๆ ตอนบ่ายๆเนี่ยทำใจดีๆ ใจร่มๆ สงบๆไปก่อนนะครับ เป็นคนดีไปก่อนนะว่างั้นเถอะนะครับ แล้วก็สวดมนต์อธิษฐานขอพรทำความดีกันไปนะครับ แล้วตอนเย็นนะครับ ใครที่ทำเรื่องไม่ดีกับเราเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กันทีหลังนะครับ แนะนำว่าตอนเช้าๆเนี่ยเขามีความเชื่อมาจากคนโบราณนะ อันนี้เราได้เคล็ดมานะครับ จากคนรุ่นก่อนๆเขาบอกว่าตอนเช้าๆเนี่ยอย่าพูดจาไม่ดี อย่าไปทำอะไรไม่ดีนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนกับการขัดโชคลาภของตัวเอง นะครับ ก็ อะไรที่รู้สึกไม่พอใจอ่ะ คือรู้แหละคนเรามันมีอารมณ์อะเนาะ แต่ว่าแบบ ต้องอดไว้ก่อน อดไว้ก่อน เดี๋ยวหลัง ช่วงเย็นช่วงหวยออกไปแล้ว ช่วงบอกโชคไปแล้ว เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กันนะครับ ก็แนะนำว่าช่วงก่อนออกเนี่ยเราเก็บดวงเราไว้ก่อนนะ เราอย่าเพิ่งขัดลาภขัดผลประโยชน์ของตัวเราเองก็แล้วกันนะครับ โอเคก็ขอให้ทุกคนร่ำรวย มีโชค มีชัยนะครับ ก็ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง คลิปนี้ประมาณนี้ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ